เรียกได้ว่าจัดให้ตามคำขอเราเด้อนะครับ หลายคนบอกว่าอยากเบิ่งผมกินก้อยบักม่วงพะนะนี่ก้อยบักม่วงส่วนผสม ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วครับเฮ็ดเองทั้งเบิดนะครับหน้าตาอาจจะบ่คือผู้เฮ็ดอาหารมืออาชีพนะครับเฮ็ดเองเบิดปรุงเครื่องแล้ว ว่าจะเป็นบักพริกผงนัว น้ำปลาน้ำตาลแล้วก็หยอดน้ำปลาแดกจักหน่อย นี่ครับ หอมแดงเอามากินกับกับซอยใส่บางส่วน นะครับกินกับข้าวเหนียวครับก้อยบักม่วง มาครับ ทักทายพี่น้องครับจัดให้ตามคำขอเราเด้อมีน้องนุ่งขอเข้ามาในคอมเมนต์บอกว่าอยากเห็น พี่บ๊อบบี้กินก้อยบักม่วงพะนะ นี่ครับ ก้อยบักม่วง มามามาครับแก่ห่อนน้ำกัน อืม เอาข้าวเหนียวจ้ำ ครับ อืม ก้อยบักม่วงกินกับข้าวได้แล้วครับ โอ้ เข้าท่าเข้าท่า หมู่บ้านกินลาบเป็ดมื้อนี้ก้อยบักม่วงอืม หอมแรงเข้าไป ฮ้อนครับพี่น้อง เอาเอา จับน้ำ เอาของใส่น้ำมันจะมาจับท้อง อืม น้ำปลาแดกนัวๆ จัดให้จ้า หอมหัวใหญ่ ขออภัยครับ อือหือ ไล่โรคไล่ภัยเลยดีด้วยครับ อายน้ำตาแตก จวด อือหือ บอกว่ามันเริ่มเพิ่มแน่แล้วครับ อืม ช่วงนี้ก็พักผ่อน อีกมื้ออื่นมื้อนึงครับวันศุกร์เสาร์ก็ออกงานอีกแล้ว เข้าติดมือ บ่แม่นถ้วยป่นติดมือเด้ครับข้าวเหนียวติดมือ คือ ในการอ่านโพสต์เนาะพี่น้องเนาะ ในการอ่านโพสต์ในการที่จะคอมเมนต์ เราต้องตีโจทย์ ให้มันแตกซะก่อนนะครับอ่านโพสต์ให้เข้าใจ เราก็จังไปคอมเมนต์ก็คือยังหมู่เศร้าครับ ยกตัวอย่างบางเคสนะครับผมเขียน อวยพรวันเกิดเอ่อให้แม่นะครับเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดแม่ผม ครบหกสิบปี นะครับ ก็เขียน เข้าไปใน Facebook แล้วก็แท็กแม่นำนะครับ ก็มีคนมาคอมเมนต์หลายคนขอบคุณกำลังใจเด้อแต่ว่ามีเมนต์หนึ่งไหมพี่น้อง ผมว่าเราคือจะอ่านโพสต์ว่าเข้าใจนะครับ เราไปเมนต์ว่าจังไดวะติ เราไปเม่นว่าคิดฮอดแม่บ่ล่ะ แม่บ่อยู่นำแล้วพะนะ คิดฮอดแม่แม่นบ่พะนะ โอ้ยก็เลยว่า เจ้า เบิ่งเบิ่งให้เข้าใจก่อนเด้อก่อนจะมาคอมเมนต์แม่ผมบ่ทันได้เสีย เออวันเกิดแม่ผมแม่ผมเพิ่งฮอดหกสิบปี ผมเลยว่า <laughs> โอ้ย แต่ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำอวยพรนะครับที่อวยพร ให้กับแม่ผม อ่านโพสต์ให้เข้าใจก่อนเด้อ อืมแซ่บครับ สุดยอดเลย